แกตายแน่ อย่า
เยอะแปลงร่าง
ใครโอเคนอย่า
เฮ้ยอะไรกัน เออมันน่ากลัวไหมไม่นะฉันแพ้แน่เลย เฮ้ย พวกแกเล่นหนาว เฮ้อเออเออ
นี่นะ เ
น้อยแน่ เออน้อยนะ
ออร่อยจัง
ฉันไม่ยอมแพ้หรอก
อ้าว เหี้ยแล้ววะ
เยอ
เออเออเออ
ะ
เออ
ย่า ต่อไปนี้ไปเป็นตาของฉันแล้วไอ้เจ้าบ้า เออ ทำไม แกต้องเป็นอะไรนี่เออ เออ
ตายแน่
เออลันด้วยลันวิ่งเข้าไป
จะหนีไปไหน
เป็นอย่างนี้แล้วลันเติมหน่อยปิ้ว
เฮ้ยน้ำมันไฟอะไรวะ ไม่รู้แต่ไปกันเลยเพื่อนเลย
ไปกันเลย
ฉันไปด้วย
แกหลบได้เร็วจริงๆนะแต่นายต้องทนได้นานหรอก
จะตายแน่
ฉันมาแล้ว
ฉันด้วยพวกเราด้วยญาติแกตายแน่ทำไปด้วยกันด้วย
ย่า
เฮ้ยนี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ย่า
ใหญ่ชิบหายเลยเฮ้ยตบแม่ง
ดูมันดิมันทำเพื่อนเราใช่ใช่เรารับไม่ได้
เราอะ ชิบหายแล้วตัวกู
ตาของฉันแล้ว กำลังขึ้นตา อย่าแล้ว
ดูนั่นที่มันตายแล้วเย้
พวกเราทำสำเร็จเราชนะเลย
เดี๋ยวเพื่อนนั่นเหี้ยอะไรวะ
มันทำพ่อตัว